โอ้โหนี่คือเฟิร์นกระแตไต่ไม้ฮะน้าเล็กได้มาก็ เอามาไว้หลายวันแล้วก็ยังสดชื่นอยู่ นะ แล้วก็ หน่อใหม่ของเขานี่ก็ ยังแตกอยู่นะไม่ได้ตกใจที่ หักเอามานะ ก็หักมาจากในสวนป่านั่นแหละ เป็นสวนป่าที่น้าเล็กผูกเกาะไว้เอง วันนี้จะเอามาขยายพันธุ์
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ อากาศมันร้อนไปไหนไม่ได้นะ พอดีมานั่งใต้ถุนแฟลตเนี่ยโอ้โหมันโล่งมันเย็นสบายก็เลย หาอะไรทำสักหน่อย พอดีน้าเล็กเอาเฟิร์นกระแตไต่ไม้มา เอาไว้หลายวันแล้วแหละ มันก็ยังไม่เหี่ยวนะมัน เพราะว่าลำต้นของเขานี่ถือว่า สมบูรณ์ดีมากเลยอวบมากๆเนี่ย ลำต้นของเขาเป็นขุยๆเนี่ยนะ น้าเล็กผูกเกาะไว้ในสวนของโรงพยาบาลนะหลายปีแล้ว ทีนี้มันแตกหน่อแตกอะไรออกเยอะเลย ก็เลยคิดว่าจะ แยกขยายนะเอามา ปลูกเพิ่ม ทีนี้น้าเล็กก็เอามาผูกเกาะกับ ไม้นะเนี่ยไม้เศษที่เรามีอยู่นะ ผูกเกาะไว้แล้วก็จะ ด้านนี้ เนี่ย น้าเล็กจะใส่พวกกาบมะพร้าวสับเพื่อให้เขาเก็บน้ำ ให้มันชุ่มชื้น สลับ เฟิร์นนะเฟิร์นมันชอบความชุ่มชื้นอยู่แล้ว เขาจะได้เจริญเติบโตแล้วก็น้าเล็กก็จะเอาไปแขวนนะ เดี๋ยวไปดูที่น้าเล็กเตรียมกาบมะพร้าวสับยังไงนะ นี่ฮะก็มาดูกาบมะพร้าวที่น้าเล็ก เฉาะไว้นะ ก็แช่น้ำไว้ให้มันอิ่มน้ำนะประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะ ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่หรือจะข้ามวันข้ามคืนก็ได้ อันนี้น้าเล็ก เฉาะไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าโอเคนะ น้ำซึมเข้า นี่ ข้อดีของคือมันอุ้มน้ำเวลาเรารดน้ำมันก็จะ ซับน้ำได้นะแต่ถ้าเกิดว่ามัน แห้งๆเป็นขุยเนี่ย เรา โดนฝนโดนน้ำนะมันก็จะไม่ค่อยซับน้ำแล้วก็ไม่มีประโยชน์ด้วย นะ ก็จะกลายเป็นรังมดซะมากกว่า เดี๋ยวเราเอาไปผูกกับ ขอนไม้กัน นี่ฮะกาบมะพร้าวนั่นเลยก็จะมาหุ้มด้านฝั่งตรงข้ามของ ต้นเฟิร์นนะ ไม่ได้ไปรัดต้นของเขาแต่ว่าเอามา ไว้ให้มันเกิดความชื้นนะ ให้ทำให้เฟิร์นนี้เขาเจริญเติบโตหรือว่าอยู่กับความชื้นแล้ว ทำให้เขาอยากเจริญเติบโตอยากจะงอกงามขึ้นนะ แล้วนั่นเลยก็จะเอา หุ้มตัวนี้หุ้มกาบมะพร้าวไว้นะแล้วก็ผูกไว้ แล้วเอาไปแขวน นี่ฮะเรียบร้อยนะนั่นเลยก็ จัดการเอา ตะแกรงมุ้งลวดเก่าที่เป็นพลาสติกเนี่ยเอามาหุ้มไว้ อย่างน้อยก็คือไม่ให้พวก เศษกาบมะพร้าวเนี่ยมันร่วงหลุดง่าย และมันอยู่ด้วยกันมันก็จะเก็บความชื้นได้ดีแล้วก็จะเป็นที่แบบเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเจ้าเฟิร์นกระแตไต่ไม้นะ ก็มาลุ้นด้วยกันนะว่า มันจะสวยงามกันขนาดไหนหรือว่ามันจะเจริญเติบโตได้หรือเปล่า นี่แหละ ไม้ประดับที่อยู่ในธรรมชาติของเรานะถ้าเรารู้จักจัดการกับมันเราก็จะได้ไม้ประดับที่สวยงามเลย เดี๋ยวเอาไปผูกเกาะกันดีกว่าพี่น้องมาดูฮะน้าเล็กก็เอามาแขวนกับ เนี่ยตรงต้นตะแบกนี่แหละ ก็ทำให้ตรงนี้เป็นสวนป่านะ เป็นการจัดสวนแนวตั้งกับ ต้นไม้นะ นี่ บรรยากาศ เขาก็สวยงามแบบนี้นะมีกล้วยไม้มีสับปะรดสี ข้างล่างก็จะมีเนี่ยพวก ตระกูลโฮย่านะ สับปะรดสีต่างๆ นี่แหละโฮย่าสวยๆงามๆนะ นี่แหละเป็นความสุขของเราฮะสุขอยู่ในสวนนี่แหละนะน้าเล็กก็มาแบ่งปันนะเผื่อใครอยากจะ ทำเหมือนน้าเล็กบ้างนะ แต่เราก็รดน้ำกันนี่ อ่ะงามงามงามนะจ๊ะ อยู่เป็นไม้ประดับสวยงามให้กับน้าเล็กนะ แล้วก็แบ่งปันสำหรับคนที่ชอบนะก็มาให้ได้ชื่นชมได้เรียนรู้ด้วยกัน นี่ เฟิร์นหลากหลายชนิดก็อยู่ด้วยกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ